เหรียญนี้เก็บมา 20 ปีแล้ว เป็นเหรียญของรัชกาลที่ 9 ในพิธีฉลองราชสมบัติครบ 50 ปี เมื่อวันที่ 9 มิถุนา พ.ศ. 2539 และในปีนี้ ปีที่เสด็จสู่สวรรคาลัย 2559